สวัสดีครับผม GOLF GEMER TV นะครับเราก็จะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมไอนะครับ ไอ ต่อมีแขกรับเชิญคือคุณตุ้ยนะครับเขาก็เล่นเดอะไอเหมือนกัน
บอกว่า สวัสดีค่ะ
มากดเพลงกันเลย
จิ้งเกด
จันดัน
เปิดแล้วพร้อม พร้อมยัง
อ่ะ
ไป
มุ่งมาก่อนตู แล้วก็มีโฆษณามาบัง ก็คือตอนนั้นผมเล่นนะครับแต่ผมลืมอัดวิดีโอไว้ ผมก็นึกว่าอัดแล้วแต่ผมขี้เกียจลง นะครับเราก็จะมาเล่นกัน
มาแล้วนะครับ
อร่อย เชี่ยดีหัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
เฮียตกใจ
เก็บของกดหาของอย่างเดียว
ไม่มี
ไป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  เปิดประตูสิครับ
ไปทางไหนอะ พี่ไปทางนี้
โอ้โหวังเวงมาก
เจอบันไดแล้ว
อุ้ยเชี่ย หนูไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวทำไมเราวาร์ปได้อะ เฮ้ย หนูไม่ได้เล่นคาสายไปตุ้ยตั้งหาก
ชักแล้วนี่
ตุ้ย เฮ้ยโอ้ตกใจ
พี่เชียร์ดีกว่า พี่ไม่กล้าเล่น ตุ้ยขอยอมแพ้ในการเล่นอายนะครับกลัวมาก
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลย เฮ้ยน่ากลัวเข้าแล้วแม่งไม่กล้าออก ไม่ใช่ไม่กล้าออกไม่อยากออกเลยอะ อยากทำเสียงประกอบกูกลัว นี่ห้องนอนราชิมิ ไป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  ถ้าเกิดมันเตือนว่ารันแล้วเราก็ เห็นนะเห็น ตอนนี้เรายังไม่มีตานะตาก็คือเราจะให้มันเป็นแผนที่วิ่งหนีผีนะ กลืนน้ำลายไม่ลงเลยอ๋อจุดอายแล้ว เก็บอาย แล้วกลับเข้าห้องเดิม ห้องเดิมปะวะ โอเคกลับมาห้องเดิม นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กทีวีแล้วก็ดูต่อเฮีย อุ้ย รองเท้ากูใส่ได้ไหม ก้มหน้าลำบากมาก แนะนำไว้อย่าก้ม กลัวเลย
แมลงสาบ
ดูโอ้โหเฮียตกใจ โอ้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 เดี๋ยว
มันมาขโมยของ
มึงรู้ได้ไง
ก็พี่แป้งบอกไปดูในที่พี่แป้งมา
กู กลัวใช่ไหม อะไรวะ
พี่กลัวตอนที่มันมืดนี่แหละ
ถ้าเจอผีกูวางโทรศัพท์เลยนะสัส อุ้ยชิดอุ้ย อุ้ย อุ้ย สวยละ เจอแน่นอน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทีวีมึงเป็นห่าอะไร กูกลัวอ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
มันเป็นไร
มันจะให้กูโดนผีหลอกไงสัตว์
โอ้พอก่อน สลบสติอารมณ์
เออพอจะเปิดมันก็เปิดง่ายง่ายง่าย พอจะปิดแม่ง ปิดได้ไหม
จ๊อบอะไรอ่ะ
ประตูเปิด สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะ เราก็ เชียร์มาก เชียร์มากเลยเฮ้ยเมื่อกี้มัน เหมือนมันเตือนว่ารัน ก็ หยุดไปก่อน